<laughs> ต้องบอกว่าสบายสบาย <laughs> สบายตับเอ้ยไม่ใช่ สบายตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนนี้ลงเล่นในเกมสุดท้ายของรอบฟุตบอลลีกในศึกถ้วยเล็กยุโรปนะถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มยูโรปาลีกนะครับลงเล่นเป็นเกมสุดท้ายบุกไปเยือนไส้อั่วบูคาเรสต์ <laughs> อ๋อเซอัวเหรอนึกว่าไส้อั่วอร่อยรสหวานรับประทานง่ายโอ้โหหวานกรอบนะบุกไปเยือนไส้เอ้ยไม่ใช่บุกไปเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ขอโทษนะฮะนี่อดีตแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะสมัยผมตอนดูบอลใหม่ๆยุค 80 ชนะบาซ่านัดชิงนะครับเซอัวบูคาเรสต์ยอดทีมจากแดนผีดิบโรมาเนียตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นงานหนักเพราะว่าเขาเป็นยอดทีมแห่งโรมาเนียเขาเป็นทีมดังนะครับแล้วก็เป็นเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟุตบอลยุโรปซึ่งในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีศาจแดงเล่นเกมเยือนในฟุตบอลยุโรปได้ไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่แล้วก็สถานการณ์เนี่ยบังคับให้เซอัวเนี่ยต้องชนะนะครับเพื่อที่จะติด1ใน 8 อันดับแรกของรอบฟุตบอลลีกยูโรปาลีกนะครับก็หนักใจแล้วก็ฟอร์มการเล่นของแมนยูเนี่ยมันก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ไอชนะมา2เกมล่าสุดชนะเรนเจอร์ชนะฟูแล่มเนี่ยมันก็เป็นชัยชนะแบบทุลักทุเลนะครับเรียนตามตรงว่าน่าหนักใจก็คิดว่าแมนยูเนี่ยคงไปเล่นแบบเน้นผลการแข่งขันไปเล่นแบบเอาเสมอไปเล่นแบบรัดกุมระมัดระวังนะระมัดระวังเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ยที่ไหนได้นะที่ไหนได้ผ่านไปสักประมาณ10นาทีเห็นแล้วอ้าวเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าแมนยูไม่ได้เป็นรองอะไรเลยนี่หว่าแถมคุมจังหวะคุมสถานการณ์นะครับคุมเกมได้อย่างรวดเร็วว่าแล้วก็ครองบอลบุกมากกว่านะครับบุกมากกว่าเยอะด้วยแล้วก็หาโอกาสทำประตูได้มากกว่าปัญหาอยู่ที่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่เฉียบคมเด็ดขาดสักเท่าไหร่นะครับจริงๆควรจะขึ้นนำแล้วก็จากจังหวะนะควรจะขึ้นนำจากจังหวะที่ลักนุซอยลุนเนี่ยหลุดเข้าไปแล้วก็จ่ายบอลแบบตบกลับหลังให้คอบบี้เมนูพุ่งเข้ามากระแทกนะฮะกระแทกด้วยหน้าเท้าบอลมันก็เหินข้ามคานไปเห็นแล้วครึ่งแรกเนี่ยขึ้นนำไม่ได้แต่เห็นแล้วนะครับว่าคู่แข่งเจ้าถิ่นเนี่ยเซอัวบูคาเรสต์เนี่ยไม่ได้เป็นทีมที่น่าขามเกรงอะไรมากมายมาครึ่งหลังอันนี้ต้องชื่นชมนะครับต้องชื่นชมรูเบนอาโมริมช่วงหลังเนี่ยใช้การเปลี่ยนตัวแก้หมากเตะแล้วได้ผลเวลาเปลี่ยนตัวเนี่ยมักจะมี ความหมายแล้วก็ช่วยให้ทีมเนี่ย ได้ประโยชน์จากการแก้เกมจากการเปลี่ยนตัวนะครับจบครึ่งแรก 0-0 บุกมากกว่าหาโอกาสทำประตูได้มากกว่านะครับครึ่งหลังเขาประเมินแล้วเฮ้ยคู่แข่งแม่งไม่มีอะไรนี่หว่าไม่ต้องไปพะวงเกมลงเกมรับแล้วส่งตัวรุกลงมาแบบเต็มพิกัดเลยเราก็จะเห็นนะฮะว่าโทบี้คอลเยอร์ลงตัวจริงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับครึ่งแรกไล่บทบี้ไล่แย่งบอลนะครับได้ดีเลยแต่มันไม่จำเป็นแล้วไงมิดฟิลด์ตัวรับเพราะว่าไม่ต้องเล่นเกมรับแล้วถอดออกเลยแบ็คนะครับ วิงแบ็คสองข้างเริ่มต้นด้วยการใช้กองหลังก็คือเดียโก้ดาโลทางขวาแล้วก็ไตเรลมาลาเซียทางซ้ายเฮ้ยมันต้องเล่นเกมรุกแล้วเอาออกมาเลยคนหนึ่งก็ถือโอกาสกระชากมาลาเซียออกเพราะว่าติดใบเหลืองตั้งแต่ครึ่งแรกนะแล้วก็เกมรุกทั้งสองข้างเนี่ยวิงแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยมันสร้างเกมรุกไม่ได้ก็เลยเอาอามัดดิยาโลนะครับลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กทางขวานะเอาอามัดเนี่ยเป็นมิดฟิลด์เป็นตัวรุกเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นปีกมากกว่ากองหลังก็เอามาเล่นเป็นวิงแบ็กขวาแล้วก็โยกดาโลนะครับจากทางขวาเนี่ยไปอยู่ทางซ้ายก็เกมล่าสุดจะเรียกไอโลไม่ได้จะเรียกพี่โลก็ไม่ได้ต้องเรียกลูกโล <laughs> ลูกโลเป็นไงลูกอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาปีกลงมาเลยนะครับเอามาเล่นเป็นวิงแบ็กเอามิดฟิลด์ตัวรับอย่างโทบี้คอลเยอร์ออกนะครับแล้วก็ส่งอเลฮันโดกานาโชเนี่ยลงมากระชากลากเลื้อยแล้วก็ถอยคริสเตียนเอริกเซนซึ่งในครึ่งแรกเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกถอยลงมาเป็นตัวเชื่อมเกมอยู่ตรงกลางคู่กับบรูโน่แฟร์นันซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยสตาร์ทในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครึ่งหลังก็เหมือนเดิมนะครับด้วยศักยภาพผู้เล่นด้วยคุณภาพผู้เล่นด้วยชื่อชั้นด้วยศักดิ์ศรีที่เหนือกว่าก็ครองบอลบุกอยู่ข้างเดียวแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำเร็วนะครับจากการทำประตูของเดียโก้ดาโลหรือลูกโลเนี่ยแหละนะครับโอ้โหแม่งยิงเข้าไปชาร์จต้องชื่นชมนะคนปาดบอลมาให้อย่างคอบบี้เมนูพอขึ้นนำช่วงต้นครึ่งหลังขึ้นนำเร็วมันก็เหมือนผ่อนคลายความกดดันนะครับมันเหมือนเอาภูเขาทองเนี่ยออกจากอกเฮ้ยสบายแล้วมันนำปุ๊บมาเล่นง่ายเพราะว่าสถานการณ์มันเป็นใจคือเอาจริงๆแค่เสมอก็ผ่านเข้ารอบแบบสบายๆแต่ถ้าชนะก็จะยิ่งได้อันดับสูงอันดับสูงก็ได้เงินรางวัลเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้เปรียบในการจับสลากก็จะเจอกับทีมที่อันดับต่ำกว่าอะไรแบบนี้นะครับขึ้นนำ 1-0 ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็มาขึ้นนำเป็น 2-0 จากคอบบี้เมนูเราจะเห็นนะฮะพออามัดดิยาโลลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กทางขวาพออเลฮันโดกานาโชเนี่ยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเขาจะถ่างออกไปอยู่ทางซ้ายหน่อยเล่นเหมือนเป็นกองหน้ากึ่งปีกซ้ายเนี่ยเหมือนได้รับอิสระไม่ต้องขยับเข้ากลางมากไม่ต้องมาทำเกมไม่ต้องมาสร้างสรรค์เกมในบทบาทหมายเลข10มากให้ออกไปเล่นทางด้านกว้างซะเยอะแต่ก็โชว์ฟอร์มได้ใช้ไลมีชีวิตชีวา นะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญช่วยให้เกมรุกของแมนยูเนี่ยมันดูดุดันมันดูวูบวาบแล้วก็สุดท้ายเป็นคนทำแอสซิสต์จ่ายบอลให้กับคอบบี้เมนูกระทุ้งตะข่ายได้สำเร็จนะครับพูดถึงฟอร์มของเจ้าหนูวัย19นี่เป็นเกมแรกในชีวิตเลยนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทั้งยิงและจ่ายหรือทำประตูและแอสซิสต์ในเกมเดียวกันนะครับคอบบี้เมนูเกมนี้เริ่มต้นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกตอนแรกเนี่ยคิดว่าเขาคงให้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยคอบบี้เมนูก็จะลงคู่กับมานูเอลอูคาเต้ใช่ไหมเป็นมิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเกมนี้ตอนแรกก็เข้าใจแบบนั้นแต่พอเห็นนะครับตำแหน่งในสนามไม่ใช่นี่หว่าเขาเอาบรูโน่นะฮะเอาบรูโน่เอาตาหนวดเนี่ยมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับโทบี้คอริเยอร์แล้วก็ขยับคอบบี้เมนูขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ดูจะเหมาะสมกับการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเพราะว่าเมนูเนี่ยไม่ใช่คนที่วางบอลยาวจากแนวลึกได้แม่นยำอะไรมากมายนะครับแต่เป็นมิดฟิลด์ประเภทที่มีความคล่องตัวสูงนะครับมีความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงได้กินตัวคู่แข่งได้พลิกบอลได้แล้วก็สร้างสรรค์เกมได้ที่สำคัญนะครับมีความขยันทุ่มเทมีวินัยและซอยยิกนะครับแย่งบอลเก่งเล่นเกมรับได้คือพูดง่ายว่าประโยชน์เยอะนะไหนไหนจะมีความคล่องตัวพลิกบอลได้แย่งบอลจากคู่แข่งได้ press ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยิงประตูได้นะแล้วก็ยิงประตูได้ดีด้วยในย้อนกลับไปในนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เป็นคนทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะก็ดูแล้วเหมือนเขาทดลองเอาลองเอาเมนูมาเล่นเป็นตัวรุกดูแล้วแม่งดันโป๊ะเชะดันเจอแจ็คพอตผมมองว่าโอเคเลยนะฮะทีมมีความสมดุลคือถ้าเมนูอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยมันก็จะแค่แบบเหมือนเชื่อมเกมนะครับคอยทำให้เกมเนี่ยมันหมุนเวียนเคลื่อนไหวลื่นไหลแต่พอไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเฮ้ยมันได้ประโยชน์จากเมนูแล้วมันก็ได้ประโยชน์จากบรูโน่แฟร์นันที่ถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางบรูโน่พอถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางก็คุมจังหวะเกมนะครับวางบอลแจกจ่ายเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาเดี๋ยวขยับตัวเองสอดตัวเองขึ้นไปหาจังหวะทำประตูได้อีกเนี่ยมันก็จะเริ่มสมดุลขึ้นแล้วก็มันก็กลายเป็นว่ารูเบนอมริมเห็นอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าหนูคอบบี้เมนูสามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่หลังศูนย์หน้าตัวเป้าได้จบเกมนะครับชนะไปแบบอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปชนะไปแบบสบายตัว <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเป็นเกมที่ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ง่ายที่สุดเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้คือก็ต้องเข้าใจแหละเราเห็นในยูโรปาลีกแล้วมาตรฐานของทีมที่เล่นในรายการนี้เอาตรงๆนะฮะมันต่ำกว่าทีมระดับกลางกลางตารางของพรีเมียร์ลีกซะอีกคือเล่นในพรีเมียร์ลีกอะเหนื่อยหนักสาหัสกว่านี้เยอะนะเจอทีมอย่างเนี่ยเดี๋ยวก็เจอแล้วอาทิตย์นี้เจอทีมอย่างคริสตัลพาเลซเดี๋ยวก็รู้แล้วนะครับเจอทีมอย่างคริสตัลพาเลซเจอเวสต์แฮมนะฮะเจอบอร์นมัธเนี่ยเจอฟูแลมเนี่ยก็จะชนะได้หืดขึ้นคอแถมมีโอกาสคาบ้านสูงอีกต่างหากแต่พอมาเจอบอลยุโรปเนี่ยตอนเมื่อสัปดาห์ก่อนผมเห็นกลาสโกเรนเจอร์ผมว่าหมูแล้วนะไอ้ไส้อั่วบูคาเรสต์เนี่ยแม่งอูดดี้กว่าอีกนะฮะอัตราความอูดดี้นี่แม่งแบบสูงมากเกมรุกไม่มีอูดดี้อะไรเลยเกมรับก็ไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้เหนียวแน่นอะไร นะครับคือพูดง่ายๆว่ามาตรฐานเนี่ยต่ำกว่าพรีเมียร์ลีกมากพอมันเป็นแบบนี้แล้วแมนยูเข้ารอบนี่เป็นที่3ของรอบแรกรอบฟุตบอลลีก league phase อะไรนี่เลยนะครับแล้วก็จะไม่เจอท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยจนถึงนัดชิงฮอตสเปอร์ก็ได้ที่4เดี๋ยวคืนนี้นะครับค่ำๆมีการจับสลากทั้งถ้วยใหญ่ทั้งถ้วยเล็กก็รอลุ้นเอาละกันนะครับก็ผมดูรายการนี้นะลาซิโอแอตเลติกบินเบานะที่แข็งๆถ้วยนี้ลาซิโอนะครับมีแอตเลติกบินเบามีท็อตแนมฮอสเปอร์เอาง่ายๆขนาดเฟเนบาเช่ของเฮียมูอ่ะมูรินโญ่อ่ะแม่งยังไม่ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบเพลย์ออฟเลยนอกนั้นผมมองว่าแมนยูเหนือกว่าหมดเลยนะครับนะเหนือกว่าหมดเลยถ้าเน้นเน้นเน้นเลยนะครับบอลนัดต่อนัดเน้นๆเลยแล้วก็เอานะมันคือทางลัดนะครับมันคือทางลัดไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> โอ้ยพอแล้วพอแล้ว ขออนุญาตดีใจนิดนึงแล้วกันนะอย่าว่ากันเลยนานๆจะชนะ3เกมติดต่อกันแบบนี้สักที <laughs>